รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และด้านหลังของต้นอ้อนะคะคุณผู้ชมเห็นสะพานสวยงามแล้วก็ใหญ่โตขนาดนี้นะคะ ก็คือสะพานพระรามแปดค่ะ ซึ่งสะพานพระรามแปดนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครค่ะ สร้างขึ้นตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เพื่อลดปัญหาการจราจรของกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ และสะพานแห่งนี้นะคะ มีรูปแบบอสมมาตรที่มีความยาวติดอันดับ ห้า ของโลกด้วย โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะต้นอ้อพามาอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามีคาเฟ่อยากจะมาแนะนำค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ชื่อว่า RAMA แปด Cafe จะสวยงามและมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามต้นอ้อมาเลยค่ะ นะคะมีป้ายบอกทางนะคะ รามาเอทค่ะ ถึงแล้วค่ะ คุณผู้ชม รามาเอทคาเฟ่เข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะต้นอ้อนัดเจ้าของร้านเอาไว้ด้วยค่ะ มันผ่านป่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อ
ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับเจ้าของร้านรามาเอทคาเฟ่ค่ะพี่ต้านะคะพี่ต้าคะคือเดินเข้ามานะคะทำไมที่นี่แบบ คือไม่คิดว่าจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นต้นไม้เยอะขนาดนี้นะคะเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะต้องถามพี่ต้าเลยนะคะว่าทำไมถึงมาตั้งคาเฟ่อยู่ตรงนี้คะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าร้านของเราอยู่ในชุมชนของบ้านปูนนะคะชุมชนที่มีวัฒนธรรมนะคะเก่าแก่เลยนะคะร้านเรานะคะก็คือว่าจะมีหลายโซนมากก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อืม
indoor outdoor outdoor ของเราก็จะบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะที่เห็นมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีต้นไม้หลากหลายชนิด
ธรรมชาติมากๆร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
นะคะ แล้วก็ส่วน indoor ก็จะมีห้องแอร์แล้วก็ด้านในนะคะแล้วก็จะมีอ่าโซนริมน้ำนะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
อา ค่ะ มีโซนถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะพี่ต้า
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่ด้านนี้นะคะ
ด้านนี้เป็นกระโจมนะคะ
คือตรงนี้เนี่ย
สามารถเดาออกไหม
น่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีกรงนกเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย
<chuckles> ค่ะ
น่ารักมากแล้วก็ตรงเนี้ย
เพิ่มสีสันเพิ่มความเป็นธรรมชาตินะคะ
อ๋อเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ โซนนี้เวลาใครมาถ่ายปุ๊บก็จะเป็นเจ้าหญิงขึ้นมาทันทีนะคะอลังการมากเลยค่ะ ยังไม่พอมีโซนนี้ด้วย เหมือนโซนนี้ไม่เป็นโซนแต่งตัวเลยใช่ไหมคะพี่ต้า
ใช่ใช่เหมือนเปิดบ้านให้เลยค่ะ
อ่าเห็นไหมคะคุณผู้ชมก็คือเราแบบนั่งแต่งตัวโต๊ะเครื่องแป้งของเราก็มีนะคะ โซนมุมนี้เลยนะคะ จะเป็นมุมที่เชื่อว่าลูกค้าหลายคนเห็นปุ๊บต้องถ่ายแชะแชะแชะเลยนะคะ เราอยู่ท่ามกลางดอกไม้แล้วก็มีเพื่อนคู่ใจอย่างน้อง teddy bear เห็นไหมคะ
คุณอ้อคะเห็นต้นไม้ใหญ่ไหมคะ
ค่ะ
เราอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่อะค่ะ
โอ้
นะคะเป็นต้นมะม่วงนะคะเนี่ย
โหคือ
มองดีๆนะคะ
ต้นใหญ่ขนาดนี้ต้องหลายปีมากๆเลยนะคะ
หลายปีมากๆเลยค่ะ ยังมีผลให้เก็บอยู่เลยค่ะ
อ้าวเหรอคะว้าวด้านนี้ก็คือเหมือนเป็นรังนก
ใช่ หวายรังนกหวายค่ะ
<laughs> คือนั่งขึ้นไปถ่ายรูปได้ไหมคะอย่างเงี้ย
ได้เลย
พี่ต้าคะตรงนี้คืออะไรคะ
นี่ค่ะโซนนี้เลยค่ะโซนแนะนำบ้านหลังนี้นะคะอายุมากกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะคุณอ้อลอง้ดูลายไม้สิคะเป็น้ลายไม้สักนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้เขามีตำนานตรงที่ว่าเขาเคยไปสร้างอยู่ที่สะพานควายยกบ้านหลังนี้ใส่เรือมาแล้วก็ขึ้นฝั่งแล้วมาวางอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ โอ ยกมาทั้งหลังเลยเหรอคะ
ใช่ยกมาทั้งหลังเลยอะค่ะ
โอ้โหนี่เป็นบ้านเก่าแก่มากๆเลยนะคะ
ใช่
โหโหพี่ต้าคะคือบ้านดูเก่าแก่มากๆเลยนะคะอันนี้คือเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็นั่งดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มเย็นๆสบายๆตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ ได้ค่ะ
อันนี้พื้นก็เป็นพื้นแบบเก่าแก่เลยไหมคะ
ใช่เป็นพื้นไม้ค่ะเก่าแก่เลยค่ะก็มาพร้อมกันกับตัวบ้านเลยค่ะ
ว้าวอ๋อ
คุณอ้อเห็นสัตว์เลี้ยงไหมคะ
ทางเข้ามานะคะต้นอ้อเห็นแมว
ใช่
เป็นแมวต้อนรับที่ร้านเลย
ใช่เป็นแมวของที่ร้านนะคะน่ารักไว้ต้อนรับอะค่ะแล้วถัดมาก็จะเป็นเต่าอะค่ะนี่มีน้องเต่าด้วยสองตัวนะคะน้องเต่าน้องเต่าของเราตัวโตแล้วค่ะ
น่ารักมากๆเลยอะค่ะ ค่ะ มีเต่าด้วยเหรอคะ อ๋อ น้องเต่าน่ารักมากๆเลยค่ะมีสองตัวแล้วก็มีปลาด้วย
ปลาแล้วก็มีนกนะคะแต่บริเวณโซนนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ
ก็คือถ้าต้นอ้อมีน้องหมาน่ารักน่ารักของตัวเองแล้วพามาที่คาเฟ่นี้สามารถนั่งบริเวณนี้ได้เหรอคะ
ได้เลย สามารถนั่งบริเวณนี้ได้หมดเลยอะค่ะ
ว้าวอุ๊ยร่มรื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิคะอันนี้เป็นบรรยากาศแบบมีต้นไม้
ต้นไม้นี้เขาจะเลื้อยเร็วมากเลยเขาเป็นอ่าชื่อเขาจะเป็นเหลืองชัชวาลค่ะ
สวยมากเลยนะคะคือตอนนี้กลายเป็นเหมือนบ้านต้นไม้ไปเลยค่ะเพราะว่าเราแทบมองไม่เห็นผนังของบ้านแล้วนะคะต้นอ้อเห็นด้านในนี้คือติดริมแม่น้ำเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ริมแม่น้ำเลยค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เข้าไปดูได้ไหมคะ
เข้าไปดูเลยค่ะ
อ่า คุณผู้ชมค่ะวิวดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านนี้นะ เราก็จะเห็นสะพานพระรามแปดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีพระตำหนักด้วยค่ะ สวยงามมากเลยถ่ายรูปได้เลย ไม่มีอะไรบังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าวิวดีขนาดนี้อาหารล่ะคะเอออาหารเป็นยังไงบ้างคะอาหารอร่อยแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
อาหารอร่อยแน่นอน แน่นอนแน่นอนค่ะ
ต้นอ้อแอบอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยแล้วก็ราคาดีมากๆ
อร่อย ราคาดีมากๆนะคะ เรามี หก เมนูนะคะ ไว้สำหรับต้อนรับหรือว่า อ่า ให้คุณอ้อได้ลองชิมนะคะเป็นหกเมนูแนะนำนะคะของที่ร้านลูกค้าสั่งมากที่สุด
เป็นหกเมนูแนะนำเลยใช่ไหมคะ เราก็มาตามรีวิวเหมือนกันนะคะรีวิวบอกมาดีมากค่ะที่นี่ต้องมากินบรรยากาศก็ดีราคาก็ดีเพราะฉะนั้นจัดไปค่ะพี่ต้า
ค่ะ <chuckles> เมนูยอดฮิตเหมือนกันนะคะ
<laughs> ไปค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็จะสั่งนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นกุ้งซอสมะขาม อ่า มีความหวานเค็มเปรี้ยวนะคะ กลมกล่อมอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ความเปรี้ยวของเราได้มาจากน้ำมะขาม
อืม
The destination. The destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
หลังจากที่เราได้รู้จักที่มาที่ไปของร้านแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะมาดูว่าในร้านมีอาหารอะไรแนะนำบ้างนะคะเพราะว่ามาร้านอาหารมาคาเฟ่แล้วนะคะก็ต้องนึกถึงอาหารเป็นหลักเลยนะคะพี่ต้าคะ
ใช่ค่ะ
อย่างอาหารที่นี่เรามีบริการเป็นสไตล์ไหนบ้างคะ
อาหารที่นี่ของเรานะคะ ก็จะมีไทยนะคะ ฝรั่ง ฝรั่งแบบฟิวชั่นนะคะ แถมมีอาหารอีสานติดมานิดหน่อย เพื่อให้เข้าถึงกับกลุ่ม
ลูกค้าคนไทยอย่างนี้ไหมคะจริงๆต่าง่ชาติก็ได้นะคะ
ใช ใช่ แล้วก็อาหารของเรามีตั้งร้อยกว่าเมนู
จะสั่งอาหารประเภทไหนก็มีให้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญคุณผู้ชมคือด้านหน้าของต้นอ้อนะคะหน้าตาอาหารน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่ต้าแนะนำนะคะว่าเมนูอาหารที่นี่นะคะเมนูแนะนำแล้วก็เมนูขายดีเมนูแรกค่ะพี่ต้าคะอันนี้คือเมนูอะไรคะ
มีให้ทุก บูเกสต้าค่ะอันนี้เป็นอาหารทานเล่นนะคะ
ค่ะ
ออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟ
อ่าเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ
เรียกน้ำย่อยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เราจะอบขนมปังอะค่ะ
ค่ะ
โดยเราก็ทาเนย แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มรสกลมกล่อมอะค่ะ
ด้านนี้อันนี้อะไรคะ
อันนี้พิซซ่าค่ะ พิซซ่าทำไมแตกต่างจากที่อื่นนะ
อ๋อ ค่ะ
ของเราตรงนี้ก็จะเป็นพิซซ่าอาราโมเนียแฮมค่ะ
ค่ะ
ปกติเราจะเห็นพิซซ่าทั่วไปใช้วิธีการบด
ค่ะ
แต่ของเราใช้วิธีการสับค่ะ
อ๋อ
สับเครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปเคี่ยวนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มา อ่า ราดน้ำพิซซาใช่
ค่อยมาราดอ๋อ
แล้วก็ตกแต่ง
ถัดมาค่ะ
สเต็กแซลมอนหนังกรอบค่ะ เนื้อแซลมอนถูกย่างปุ๊บนะคะ เขาจะมีความมันแทรกอยู่ในเนื้อของเขาอันนี้เป็นซุปเห็ดค่ะ
อืม อ๋อมีซุปเห็ดให้ด้วย
เป็นซุปเห็ดชาบิยองค่ะ
ค่ะ ว้าว
อ่า อันนี้ก็น้ำราด
ราดสลัดนะคะ
ใช่ซอสซีอิ๊วค่ะ
อาบซอสซีอิ๊วแล้วก็ใส่งาด้วยนะคะส่วนผักสลัดล่ะคะ
ใช่ ค่ะ ที่บ้านเราเหมือนกันค่ะ
อา ปลูกเองนะคะ
ค่ะ
ต้นอ้อชอบมากเลยนะคะที่มีการแยกหนังปลาแซลมอนออกมาด้วยเพราะเวลาที่เราเอาไปไปทอดบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้กรอบแบบนี้แต่พอแยกออกมาปุ๊บเนี่ยหนังมันจะกรอบมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ อาเดี๋ยวถัดมา
ถัดมาค่ะ
อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือทั่ว ๆ ไปน่าจะมีอะค่ะ อันนี้เป็นปลากะพงทอดน้ำปลา
เป็นเมนูยอดนิยมคุณแม่ต้นอ้อจะชอบมากเลย
กับเด็กๆ เด็ก ๆ ก็ชอบค่ะ เด็ก ๆชอบทานมาก มีมีความหวาน
อ๋อ
แล้วก็มีความเค็ม
ค่ะ
แต่นี้น้ำปลาเราคัดมานะคะ
อืม
แล้วก็น้ำตาลเราก็คัดมา มันถึงเคี่ยว ๆ ออกมาแล้วก็ราด แล้วก็มีกลิ่นความหอมใช่ของเขา
หอม น้ำปลาหอม
ใช่ แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบลักษณะเหมือนซีฟูดนะคะ ตัดกันอีกนิดหนึ่งอร่อยเลยค่ะ
อานี่ๆๆ ก็คือมันจะได้ทั้งความเค็มความหวานและความเปรี้ยวจากน้ำจิ้มด้วย
ค่ะ
มันก็จะรสชาติก็กลมกล่อมนะคะถัดมาค่ะเอาด้านนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะใกล้
นี่ก็เป็น เมนูยอดฮิตเหมือนกันนะคะ
ๆค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็จะสั่งนะคะ
แล้วนี่คืออะไรคะ
เป็นกุ้งซอสมะขาม อ่า มีความหวาน เค็ม เปรี้ยวนะคะ กลมกล่อมอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ความเปรี้ยวของเราได้มาจากน้ำมะขาม
อื
นะเคี่ยว
ม
ๆ แล้วก็ราดนะคะ
ค่ะ
ส่วนกุ้งเราก็คัดกุ้งมาอย่างดีนะคะ กุ้งตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะแล้วก็ผ่าหลังให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ พร้อมทานได้เลย
คือ รับประทานง่ายอานี่คือความพิเศษนะคะของจานนี้แล้วก็คือแบบมีหมี่กรอบด้วยคือต้นอ้อปกติเราจะเห็นกุ้งซอสมะขามเนี่ยไม่มีหมี่กรอบ
ค่ะ ไม่มีกรอบ เนี่ยเป็นเครื่องเคียงค่ะ
ใชๆๆอันนี้คือเหมือนแบบเราได้กินกุ้งอ่ากินหมี่กรอบไปด้วยมันได้อีกหนึ่งรสชาตินะอีกหนึ่ง texture เลยอะ
ใช่่ ใช่ ได้
น่ารับประทานค่ะถัดมาค่ะเป็นจานสุดท้ายนะคะด้านนี้ค่ะ
อา อันนี้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
อันเนี้ยเป็นจานที่ต้นอ้อเห็น
อื ม
ในครัว
ใช่
คือในครัวเนี่ยเอาออกมาเสิร์ฟบ่อยมาก คือลูกค้าที่มาน่าจะสั่งทุกโต๊ะเลยนะคะ
เกือบค่ะ เกือบทุกโต๊ะเลยนะคะ
ความพิเศษคืออะไรคะ
มีความหวาน มีความเค็ม แล้วก็มีความเปรี้ยว ๆ นิด ๆ นะคะ คล้าย ๆ กัน
อา
นะคะ แต่นี้เราก็จะราดด้วย อ่า มะม่วงหิมพานต์ที่เราทอดนะคะ
อืม
ทอดให้ร้อน ๆ แล้วก็มาโรยอีกทีหนึ่ง
เหมือนเป็นผัดเปรี้ยวหวานใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมคือมีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็ไม่ธรรมดา เครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะคะพี่ต้า
อิตาเลียนโซดาค่ะอันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ
อืม
จะคั้นสด แล้วก็มีการเคี่ยว ๆ นิด ๆ ให้กลิ่นมันออกอะค่ะ decorate ด้วยการแอปเปิลอีกทีหนึ่ง
อาแอปเปิลกับส้มนะคะ
มัน ทานแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ ช่วงหน้าร้อน ๆ อย่างเงี้ย
อืมแล้วก็ใช้แอปเปิลสดด้วย
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ถัดมาค่ะอันนี้
Coffee Orange ค่ะ
อืม
อา ด้านล่างก็จะเป็นน้ำส้มที่เราคั้นเอง
น้ำส้มคั้นเองนั้นเป็นน้ำส้มสดเลยเหรอคะ
ใช่น้ำส้มสดค่ะ
ใครที่แบบชอบดื่มกาแฟแล้วก็อยากได้ รสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะก็มีน้ำส้มด้วยใส่เข้าไปผสมกันได้
ใช่
พี่ต้าคะคือต้นอ้อทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีเซต afternoon tea ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเซต afternoon tea ของเราอะค่ะ มีเค้กแล้วก็มีผลไม้นะคะ แล้วก็มีชา
โอ้โห
ชาร้อนๆแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ
ชานี้มีให้เลือกด้วยไหมคะ
มีชากุหลาบ แล้วก็มีกลิ่นอีก สองสาม กลิ่นนะคะ
อ่าราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ที่ร้านจัดให้ค่ะ ร้อยนิดๆค่ะ
ร้อยนิดๆเท่านั้นเองคุณผู้ชมเราได้เป็นเซตใหญ่เลยมีขนมมีผลไม้แล้วก็มีชาด้วย
ค่ะ เซตใหญ่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ครบเลยนะคะ
ครบเลยค่ะ
คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วยังไม่พอคือราคาที่นี่เนี่ยคุ้มค่ามากๆเมื่อเทียบกับวิวที่เราได้แบบนี้ริมแม่น้ำบรรยากาศแบบนี้นะ ตอนแรกหลายๆคนเวลาเข้ามาปุ๊บก็จะจะคิดว่าแบบต้องแพงแน่ๆเลย เพราะว่าตกแต่งร้านสวยมาก
ใช่ค่ะ ทุกคนจะคิดว่าแพงมาก
ใช่ไหมคะ
แต่มีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าถึงร้านของเราอะค่ะ เราก็เริ่มต้นด้วย
อ๋อ
อ่า เลขสิบนะคะ เลขสิบจนหลักร้อยนะคะ กินอิ่มจัดๆนี่ก็ไม่เกินพันค่ะ
สุดยอดค่ะพี่ต้า
ค่ะ
เราจะเอากำไรที่ไหนคะ
<chuckles> เราอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาลิ้มลองรสชาติความอร่อยของอาหารที่นี่แล้วนะคะ คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า เพราะว่าพี่ต้า confirm มา เดี๋ยวต้นอ้อ confirm อีกเสียงหนึ่งค่ะอ่ะจัดไปค่ะ พี่ต้าคะ เดี๋ยวต้นอ้อขอลองชิมก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ คือขนมปังกรอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเนยหอมๆ มีรสชาติเนยแบบเค็มเล็กน้อยนะคะ เหมือนที่พี่ต้าบอกเลยค่ะ แล้วก็พอด้านบนนะคะ จะมีผัก มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ คือมันจะได้รสชาติที่ค่อนข้างกลมกล่อมมาก เพราะว่าตัวผักที่เขาเอาไปดองกับความเปรี้ยวของซอสนะคะ คือมันเข้ากันดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม มันได้ความเค็มของเนย ได้ซอสที่เปรี้ยวหวานลงตัวสุดๆเลย อันนี้ถือว่าเป็นของทานเล่นที่ต้องสั่งเลยนะคะ มาถึงปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ที่เป็นน้ำปลาแบบหอมๆ แล้วต้นอ้อชอบมากเลยนะคะ ที่หั่นเนื้อปลากระพงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้อยากแกะนะคะ ที่นี่เนี่ยใส่ใจมากๆเลย เพราะว่าหั่นมาให้เป็นชิ้นแบบนี้รับประทานง่ายมากๆค่ะน้ำปลาหอมจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อปลากระพงแบบกรอบๆ เราได้แบบทานคู่กับน้ำซอสที่เขาราดมาด้วยเนี่ย อร่อยมากๆเลยนะคะ คือน้ำปลาเนี่ยจะหอมแบบนัวๆ แล้วมีความหวานเล็กน้อยนะคะ คือมันไม่ได้แบบหวานปี๊ดหรือว่าน้ำปลาแบบเค็มปี๊ดนะคะ คือมันทุกอย่างมันลงตัวมากๆ คือรสชาติดีมากๆเลยค่ะจานนี้นะคะมาลองชิมผักสลัดก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ต้าเขาปลูกเองเลย คัดสรรมาอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นผักสดออร์แกนิกด้วย ไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีสารเคมีค่ะ ดีต่อสุขภาพของลูกค้าด้วยนะคะ ต้องกินกับน้ำสลัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นซอสงาค่ะ ผักสลัดกรอบค่ะคุณผู้ชม แล้วก็น้ำซอสนะคะจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น เพราะว่าจะเป็นซอสซีอิ๊วงาค่ะ เวลาที่เรารับประทานจานนี้ไปแล้วนะคะ ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ เพราะว่าไขมันไม่เยอะค่ะ เพราะมันเป็นซอสแบบสลัดที่เป็นสลัดงานะคะ หนังปลาแซลมอนของโปรดของต้นอ้อเลยนะคะ อืม เมนูนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่เป็นสายสุขภาพนะคะ แนะนำให้สั่งเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติดีมากๆเลยนะคะ มีโปรตีนจากปลาแซลมอนด้วย แล้วก็หนังปลาแซลมอนกรอบมาก แล้วผักเนี่ยเขาก็จัดเต็มด้วยเป็นผักออร์แกนิกนะคะ มีทั้งผักคอส มีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ยังมีแตงกวาด้วยนะคะ ถัดมาจานนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นกุ้งซอสมะขาม ที่นี่เนี่ยมีความพิเศษมากขึ้น เขาจะมีหมี่กรอบให้ด้วย ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้กินแล้วมันมี texture อย่างอื่นเข้ามาด้วย เพิ่มความอร่อยมากขึ้น เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ อยู่ใกล้ริมแม่น้ำแบบนี้เราก็ต้องกินกุ้งแม่น้ำซอสมะขามค่ะ ชมค่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก ดูสิคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกินยากหรือเปล่า เพราะว่าเขาผ่าหลังให้เรียบร้อย เห็นไหม รับประทานง่ายค่ะ อืม อร่อยมากนะคุณผู้ชม คือกุ้งสดเนื้อเด้งนะคะ แล้วก็พอเรากินคู่กับ ตัว หมี่กรอบด้วยมันจะได้อีกหนึ่ง texture มันจะได้ความแบบเรากินแล้วมันเคี้ยวสนุกมากขึ้นน่ะ แล้วซอสมะขามเนี่ยคือหลายคนชอบคิดว่าเออซอสมะขามมันจะหวานจนเกินไปหรือเปล่า ที่นี่นะคะ ซอสมะขามไม่หวานค่ะ ก็คือมันจะหวานเปรี้ยวพอดีเลยนะคะ ไม่หวานปี๊ดค่ะ อร่อย ดื่มน้ำต่อเลยค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยกินทุกจานมายังไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะคะ ที่นี่น้ำก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเป็นสายสุขภาพก็แนะนำเป็นน้ำแอปเปิลแล้วก็ใส่โซดาเพื่อความสดชื่นนะคะ เป็นแอปเปิลสดด้วยชอบมาก น้ำสับปะรดเหมาะกับเมืองร้อนอย่างบ้านเรา อืม สดชื่นมากคุณผู้ชม มาแล้วต้องสั่งนะน้ำสับปะรดอ่ะ เพราะว่ามันเหมาะกับอากาศร้อนช่วงนี้มาก ดื่มปุ๊บหายร้อนเลย แล้วก็มองออกไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ สบายจังเลยอะค่ะ เอาแล้วนะ ขออนุญาตรับประทานทุกจานตรงนี้กินให้หมด ไม่ต้องห่วงอ้วน กินไปเลย
ค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ปังเย็นนมสดค่ะ
โอ้โห ชอบมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นนมชมพูนะคะ
เด็กๆชอบเลยค่ะ คือต้นอ้อก็ยังเด็กอยู่นะคะ ก็เลยชอบเมนูนี้เหมือนกันค่ะ
The destination. The destination.
ว้า
อิ่มหรือยังคะ
ว โอ้โหกำลังชิลกับบรรยากาศเลยค่ะพี่ต้า
น้องอ้อ
อันนี้คือเอาอะไรมาเพิ่มคะ
ค่ะ เมนูยอดนิยมที่ร้านค่ะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะปังเย็นนมสดค่ะ
ค่ะ โอ้โหชอบมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นนมชมพูนะคะ
เด็กๆชอบเลยค่ะ
อืม
คือต้นอ้อก็ยังเด็กอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยชอบเมนูนี้เหมือนกันค่ะ เหมือนพี่ต้ารู้ใจเลยนะคะ เอาเมนูนี้มาปิดท้ายให้กับต้นอ้อด้วย แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะคะ คือพี่ต้าคะถ้าที่นี่เนี่ยต้นอ้อบอกเลยนะว่า ถ้าหลาย ๆ คนเนี่ยได้มาสัมผัสเหมือนต้นอ้อคือต้องชอบบรรยากาศมากๆ คือเรานั่งแล้วเรารู้สึกแบบอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็เห็นแม่น้ำกว้างๆแบบนี้ ลมเย็นสบายมันมีความเงียบสงบบรรยากาศธรรมชาติมากๆ แล้วก็มาได้ทั้งวันเลยนะคะ
มาได้ทั้งวันเลยค่ะ
เปิดปิดกี่โมงคะที่นี่
อ่าของที่ร้านนะคะจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
อา
เวลาในการเปิดนะคะวันธรรมดาจะเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าปิดสามทุ่มค่ะ
อืม
ส่วนวันหยุดนะคะจะเปิด
ค่ะ
สิบโมงแล้วก็ปิดสามทุ่ม
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคือมารับประทานอาหารกลางวันก็ได้รับประทานอาหารเย็นก็ได้
ใช่
หรือว่าคุณผู้ชมจะมารับประทานเป็นแบบ afternoon tea ก็ได้เหมือนกันนะคะคือบรรยากาศฟินทั้งวันเลยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ประทับใจมากๆเลยค่ะพี่ต้าคะคือถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากมาที่
ค่ะ
Rama แปด Cafe การเดินทางมาเดินทางยังไงคะ ถ้าสมมติว่าขับรถมาจอดรถที่ไหนคะ
จริงๆการเดินทางมาที่ร้านมาได้หลายทางนะแต่ว่าทางที่เราแนะนำนะคะจะเป็นจอดรถใต้สะพานพระรามแปดค่ะ
ค่ะ อา
แล้วก็เดินเข้าซอยอรุณอมรินทร์
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
อรุณอมรินทร์ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบ
นะคะ
นะเดินเข้าซอยก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยค่ะ
ก็คือจะมีป้าย Rama แปด Cafe บอกว่าเดินไปทางไหนไม่หลงทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่หลงทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรก็ถึงร้านแล้วค่ะ
อา เพราะฉะนั้นเดินทางสะดวก
ร้านอยู่ติดกับแม่น้ำด้วยนะคะค่อนข้างจะหายาก
บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชม มีช่องทางให้ติดตามข่าวสารหรือว่ากิจกรรมต่างๆไหมคะอย่างเช่น เฟซบุ๊ก ไอ จี
ของเราติดตามที่ Facebook อย่างเดียวค่ะ inbox ก็
ค่ะ
inbox ที่เพจ Facebook นะคะ Rama แปด
ค่ะ
Cafe ค่ะ
Rama แปด Cafe เลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามกิจกรรมหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้ามากๆเลยนะคะ ที่แนะนำเมนูอาหารอร่อยๆที่ Rama แปด Cafe นะคะ แล้วก็บอกคอนเซปต์ต่างๆ
ค่ะ
ให้ต้นอ้อได้ทราบน่าประทับใจมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
นั้นเดี๋ยวขอกินปังเย็นนมชมพู
นม เชิญค่ะ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะต้นอ้อมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชม เพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆ และคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ร้าน Rama แปด Cafe ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนอะไร ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบไปที่แฟนเพจ The Destination ได้เลยค่ะ และผู้โชคดีเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถาม รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะประทับใจมากๆเลยค่ะ กับบรรยากาศที่ RAMA แปด Cafe นะคะ เพราะว่าเป็นร้านคาเฟ่ที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ค่ะ ร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็ภายในร้านนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่น ธรรมชาติ ดีไซน์ของร้านก็สวยงามมากๆด้วยค่ะ คือถ้าคุณผู้ชมนะคะ แวะมาที่นี่ก็ต้องประทับใจเหมือนต้นอ้ออย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่านอกจากบรรยากาศแล้วอาหารที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายรายการนะคะ ทั้งของคาว เครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาได้ทั้งวัน และตอนกลางคืนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบสวยๆของสะพานพระรามแปดด้วยนะคะ สามารถไปติดตามข่าวสารหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะไปดูโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ก็ติดตามได้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจของ RAMA แปด Cafe ค่ะ ถ้าเปิดมารับชมไม่ทันนะคะ ก็สามารถชมย้อนหลังได้เหมือนกันค่ะ ผ่านทางแฟนเพจ The Destination นะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว กลับมาพบกันใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ มีโซนให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ด้านนี้ ถ่ายคู่กับน้องหมี่ teddy bear มุมนี้ก็มีมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งโซน นี่ค่ะ
The Destination.